สวัสดีค่ะมื้อนี้ ยายจิตสิพาเบิ่ง มื้อนั้นปลูกบักหุ่งไว้เฮาต้องติดตาม บ่แม่นสิเกือบ เกือบเดือนแล้วติ แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้เลยพาไปเบิ่ง เห็นเนาะค่ะ มื้อนี้พาไปเบิ่งหลัง มื้อนี้มาวัดก็เลยสิพามาเบิ่งต้นบักหุ่งเฮาต้องติดตาม <laughs> ต้นบักแค่ต้น อ่าต้นบักแค่มาปลูกแล้วบ่ใหญ่ คือต้นบักกอก <laughs> ต้นบักกอกนี่ ต้นมันเป็นจั่งซี้ต้นบักกอก เขาเจ้าไถนาแล้วต้นนี้แหม เฮามาเบิ่งว่า ต้นบักหุ่งมันไปไสมาไสบ่ อยู่หลังสระ สิเพิ่นสิปลูกบักขามไว้แล้วก็บักม่วง ไว้ถ้ากินไว้ถ้ากิน ไว้ถ้ากิน เดี๋ยวนี้มัน บ่มีโรงอุโบสถวัดก็เลย เหงาเนี่ยอย่างน้อยอันนี้ต้นโพ หันเด้ เกิดแล้ว มาปลูกน้ำกันแต่ว่ามันสิติดจากต้นต้นนี้ติดแล้ว ต้นนี้ติดแล้ว อืมต้นนี้ติดแล้ว ต้นนี้ลูกผีลูกคน อันนี้ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว ถ้ากันมาปลูกมื้อนั้น เจ้าของปลูกต้นใดก็จำบ่ได้ดอกมาเบิ่งว่ามันสิเหลือบ่ บ่เหลือบ่เหลือ สิให้เพื่อนถอนออกเอาต้นนี้มาปลูก มันตายตัวบัดใดมันตาย อืมมันตายมันตายบ่เหลือบ่เหลือ บ่เหลืออันนั้นสาป่าหลวงพ่อ กฐินเขาไม่แพ้มากินตัวนี่ไง ต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งเพิ่นปลูกอยู่มันก็เกิดเมื่ออยู่เด้ ยังอยู่ยังอยู่ มื้อนี้พามาชมหลังวัด ท่อนี่ค่ะท่อนี่ค่ะ มาชมหลังวัด ปรากฏว่า บักฮุ่งมาปลูกไว้เกือบสิบต้น ยังสองต้น ยังไข่ที่มันยัง แต่ว่าต้นเก่าเพิ่นก็มีอยู่ การปลูกมันยากยากเด้บ่ได้ธรรมดาหันบ่ปลูกอยู่บ้าน ปลูกอยู่บ้านท่านได้เบิ่งทุกมื้ออันนี้เราบ่ได้เบิ่งทุกมื้อ เหลือสองต้น มื้อนี้เท่านี้ค่ะ